3 เคล็ดลับเลือกกินขนมปังช่วงไดเอทมี เอวเอส ได้ไม่ต้องอดหมิวเชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยคงชื่นชอบการทานขนมปังใช่ไหมล่ะคะ เหมือนหมิวเลยค่ะหมิวก็ชอบมากๆเลยนะคะ แต่เวลาเราจะเลือกซื้อนะคะ ขนมปังมีเยอะแยะมากมาย วันนี้หมิวก็เลยอยากจะมาแบ่งปันเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ เผื่อว่าหลายๆท่านจะออกไปซื้อขนมปังเนี่ยจะได้เลือกถูกนะคะ แถมใครกำลังลดน้ำหนักนะคะ หรือว่าไดเอทดูแลสุขภาพนะคะ ให้ลองนำเทคนิคนี้ไปใช้นะคะ รับรองเลยค่ะว่าเราจะลดน้ำหนักได้นะคะ แต่เราก็ยังได้ทานขนมปังอร่อยๆค่ะ ข้อที่ 1 เลือกทานขนมปังที่มีส่วนผสมของโฮลเกรนค่ะ หรือว่าส่วนผสมที่มีโฮลวีตมีรำข้าวหรือว่ามีธัญพืชต่างๆนะคะ เพราะว่าจะทำให้เวลาเราทานนะคะ เราจะได้รับกากใยไฟเบอร์นะคะ การกระตุ้นของอินซูลินเนี่ยก็จะไม่สูงมากนักนะคะ และเราก็ยังได้รับประโยชน์นะคะ เวลาเราทานเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยขับถ่ายได้ดีขึ้นค่ะ และที่สำคัญถ้าเราทานส่วนผสมนะคะ ที่มีแป้งโฮลวีตหรือว่าแป้งที่ไม่ขัดสีนะคะ จะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดของเรานะคะ ค่อยๆปล่อยทำให้เวลาเราทานอะไรเข้าไปแล้วค่ะ จะอิ่มนาน ถ้าเราทานแต่แป้งขาวเลย หรือว่าแป้งที่ผ่านการขัดสีผ่านกระบวนการมาเยอะๆเนี่ย สังเกตได้เลยค่ะว่าจะทำให้เราเนี่ยหิวเร็ว หิวจุกจิกหิวบ่อย เพราะฉะนั้นเราจะต้องเลือกขนมปังนะคะ หรือส่วนผสมที่เป็นโฮลเกรนนะคะ หรือว่าแป้งที่ไม่ขัดสีผสมค่ะ จะทำให้ทานแล้วเนี่ยอิ่มท้องนานค่ะ ที่ 2 เลือกส่วนผสมที่ไม่มีน้ำตาลนะคะทุกคน เพราะว่าถ้าเราเลือกแบบมีน้ำตาลเนี่ยจะทำให้ท้องของเราย่อยยากค่ะ แล้วก็อาจจะทำให้ท้องเนี่ยอืดด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นให้ทุกคนเลือกแบบไม่มีน้ำตาลนะคะ แล้วทีนี้เราค่อยนำมารังสรรค์เป็นเมนูต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแฮมเบอร์เกอร์ค่ะ หรือว่าแซนด์วิชนะคะ ก็สามารถทำได้ และที่สำคัญก็จะทำให้เราเนี่ยได้รับสารอาหารที่มากขึ้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโปรตีน ไขมันดี แล้วก็คาร์โบไฮเดรต และที่สำคัญก็จะทำให้เราเนี่ยอิ่มท้องนานมากกว่ากินขนมปังเปล่าๆด้วยนะคะ ข้อที่ 3 เลือกแบบไม่มีน้ำมันค่ะ เราจะทานยากไหมหมิวบอกเลยค่ะว่าไม่ยากนะคะ เทคนิคง่ายๆเลยก็คือ เวลาขนมปังที่ไม่มีน้ำมันนะคะ เขาจะแค่มีเปลือกที่กรอบนอกนะคะ แต่ข้างในขนมปังเนี่ยยังนุ่มนะคะทุกคน เพราะว่าหมิวเนี่ยทำขนมปังขายหมิวรู้เลยค่ะว่าแม้ว่าขนมปังที่ไม่มีน้ำมันนะคะ ก็สามารถอร่อยได้ค่ะ นี่ค่ะทุกคนคือขนมปังที่ไม่มีน้ำมันนะคะเขาคือขนมปังเปลือกแข็งนะคะหรือว่าขนมปังฝรั่งนั่นเองเปลือกข้างนอกก็จะกรอบนะคะข้างในเนี่ยนุ่มมากๆเลยค่ะนี่ค่ะทุกคนสีข้างนอกนะคะก็จะเข้มแบบนี้แต่ข้างในรับรองเลยค่ะว่านุ่มมากก็จะมีความเหนียวนุ่มแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะทุกคนกรอบนะคะแต่ว่าข้างในอ่ะน้องนุ่มมากเลยสามารถทานได้ง่ายๆเลยนะคะจะนำไปอบกรอบทานเล่นก็ทำได้นะคะหรือว่าทานเปล่าๆทำเป็นแซนด์วิชก็สามารถทานได้ค่ะนี่แหละค่ะคือขนมปังที่เราสามารถทานได้ช่วงไดเอทช่วงลดน้ำหนักนะคะซึ่งนี่นะคะถึงแม้ว่าเราจะทานขนมปังได้นะคะเราก็ต้องทานในปริมาณที่จำกัดนะคะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยก็อาจจะทำให้พลังงานเนี่ยสูงมากเกินจนเกินไปนะคะอย่างเช่น1ชิ้นนี้นะคะก็100กว่าแคลนิดๆเองก็สามารถทำให้เราเนี่ยอิ่มท้องได้นะคะยิ่งนำไปทำเป็นเบอร์เกอร์นะคะหรือว่าแซนด์วิชก็จะทำให้เราเนี่ยอิ่มนานมากขึ้นค่ะแล้วก็ได้ประโยชน์มากขึ้นด้วย ซึ่งจริงๆแล้วนะคะหมิวอยากบอกเลยค่ะว่าขนมปังเนี่ยมีมากมายค่ะไม่ว่าจะเป็นขนมปังโฮลวีตเปลือกแข็งนะคะหรือว่าขนมไม่มีแป้งนะคะตัวนี้ก็จะทำมาจาก oat fiber wheat gluten นะคะซึ่งปัจจุบันนี้นะคะมีหลากหลายร้านมากเลยค่ะที่ทำขนมปังแบบนี้ขายหมิวก็อยากให้ทุกคนลองไปเลือกซื้อเลือกทานกันได้นะคะยิ่งตอนนี้นะคะออนไลน์ค่ะสั่งได้เลยค่ะส่งตรงถึงบ้านเลยนะคะ หรือว่าถ้าใครยังหาไม่ได้นะคะหมิวก็แนะนำร้านขนมของหมิวค่ะเป็นร้านหมิวเองซึ่งมีเมนูมากมายเลยแบบไม่มีน้ำตาลไม่มีน้ำมันนะคะแล้วก็มีแบบทั้ง clean keto low carb มีทุกแบบเลยถ้าสนใจลองมาดูรายละเอียดได้ทาง IG หรือว่า Facebook ขนมของหมิวนะคะก็จบกันไปแล้วนะคะหมิวก็หวังว่าทุกคนก็น่าจะได้เกล็ดเคล็ดลับดีๆไปลองเลือกใช้กันได้นะคะแม้ว่าเราจะดูแลสุขภาพหรือว่าเรากำลังจะลดน้ำหนักเนี่ยหมิวบอกได้เลยค่ะว่าเราก็สามารถทานขนมได้นะคะแค่เราเลือกทานเท่านั้นค่ะ ถ้าใครชอบเกร็ดเคล็ดลับความรู้ดีๆแบบนี้หมิวฝากกดไลค์กดติดตามกดเป็นกำลังใจให้หมิวได้นะคะแล้วหมิวจะเอาเกร็ดเคล็ดลับดีๆแบบนี้มามอบให้กับทุกคนอีกสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย